สำหรับใน EP นี้นะครับผมจะมาแชร์ประสบการณ์นะครับว่าตั้งแต่เริ่ม เรียนทางด้านนี้แล้วก็ดูแลสุขภาพมาเนี่ยมันมีที่มาที่ไปยังไงนะครับก่อนอื่นต้องบอกว่าผมไปอยู่อเมริกาตั้งแต่อายุ 12 นะครับแล้วก็ไปอยู่มาจนถึง 23 ก็ประมาณ 11 ปี แล้วก็ไปต่อโทที่ออสเตรเลียอีก 2 ปีก็คือประมาณ 12-13 ปีเนี่ยผมอยู่ใช้เวลาอยู่ต่างประเทศตลอดเลยนะฮะแต่ว่าจุดเริ่มต้นที่ทำให้ผมเนี่ยรู้สึกว่าทำไมอยากดูแลสุขภาพหรือว่าอยู่ในวงการ Fitness วงการสุขภาพเนี่ยก็เพราะว่า ตอนอยู่อเมริกาแรกๆเนี่ยผมรู้สึกว่าผมชอบฟุตบอลมากๆชอบเทนนิสมากๆอยากเป็นนักกีฬาคือนึกง่ายๆทำอะไรออกกำลังกายยังไงและให้ได้ตังค์คิดง่ายๆเลยก็คือต้องเป็นนักกีฬาถูกไหมครับยกเว้นคุณเล่นพนันนะแต่ว่าอันนั้นเราก็ไม่แนะนำนะครับ ต้องเป็นนักกีฬาแต่ว่าการเป็นนักกีฬาเนี่ยคือมันหนึ่งในล้านเลยมันไม่ใช่ว่าทุกคนจะเป็นได้ ผมก็พยายามนะ ติดทีมมหาลัยดิวิชั่น1ไปเล่นคลับสโมสรที่อเมริกาของมหาลัยนะครับไปคัดตัว Portland Timbers ก็ ไม่ผ่านไม่ติดทีมนะครับก็รู้สึกว่าเฮ้ย มัน คงไม่ประสบความสำเร็จแล้ว เราอยากทำอะไรที่มันคลุกคลีอยู่ในวงการนี้เราก็รู้สึกว่า มา เรียนทางด้านนี้ดีกว่าจริงๆตอนแรกจะเรียนตั้งใจเนี่ยคือ athletic trainer คือต้องบอกว่าแพทย์สนามที่ต่างประเทศเนี่ยมันเท่มากๆเลยนะการที่มีคนคนหนึ่งเจ็บแล้วคุณรีบวิ่งเข้าไปหาเขาเพื่อเช็คว่าเขาเจ็บยังไงเนี่ยส่วนตัวผมรู้สึกว่ามันเท่มากๆเลยแต่แน่นอนว่าความเท่นั้นเนี่ยมันไม่ใช่ได้มาง่ายๆนะครับ GPA คุณต้อง 3.85 ขึ้นไปแล้วก็คุณเรียนไปกับเนี่ยก็คือกับ pre-med เลยผมก็รู้สึกว่าเราไม่ใช่คนเรียนเก่งมันยากเกินไปเราก็ให้ถอยมาหน่อยแล้วกันนะเราก็ไปเรียนทางด้าน Fitness กับ Nutrition ก็คือทางด้านเน้นการออกกำลังกายแล้วก็เน้นในเรื่องของโภชนาการที่เรารู้สึกว่ามันสามารถนำไปปรับใช้ได้กับทั้งกลุ่มคนธรรมดาแล้วก็กลุ่มนักกีฬาครับ ที่เล่าย้อนมาอย่างนี้เนี่ยอยากให้เห็นว่า เราได้เริ่มศึกษาข้อมูลตรงนี้เพราะเราชอบตรงนี้แต่ก่อนที่จะไปถึงจุดนั้นเนี่ยประมาณปี 3 ที่เริ่มเรียนวิชาที่มันตรงจริงๆเนี่ยประมาณปี 3 นะครับ ผมก็ศึกษาเหมือนคนทั่วไปเริ่มออกกำลังกายแหละก็เปิดออนไลน์อินเทอร์เน็ตนะครับยังไม่ได้มีซอสข้อมูลที่มันเชื่อถือได้เปิดเว็บไซต์อ่าน Men's Health เปิดดู Instagram ต่างๆใครหุ่นดีผมเชื่อหมดซึ่งอันนี้เป็นคำแนะนำที่ไม่ดีนะอย่าไปเชื่อคนหุ่นดีนะเพราะว่าไม่ใช่คนหุ่นดีทุกคนที่จะมีข้อมูลมาให้เราได้อย่างเหมาะสมนะครับคนที่หุ่นดีส่วนมากหนึ่งอย่างที่เขาบอกเราได้คือเขามีวินัยแค่นั้นเองนะครับแต่หลายคนก็ใช้ความหุ่นดีของตัวเองเป็นข้อได้เปรียบที่พูดอะไรหลายคนจะเชื่อและผมก็เคยเป็นเหยื่อการตลาดตรงนั้นเช่นกันนะครับไม่ว่าจะเป็นการซื้อคอร์สออนไลน์กับบุคคลท่านหนึ่งที่อยู่ประเทศนิวซีแลนด์หุ่นดีมากๆพูดอะไรเชื่อหมดทำตามหมดเอาโปรแกรมเข้ามาทำตามนะแต่เชื่อไหมครับว่าผมเอาโปรแกรมเข้ามาทำตามเนี่ย ผมไม่ได้เห็นผลลัพธ์ขนาดนั้นนะ และยิ่งพอเราเรียนเรารู้สึกว่ามันมีคำถามในหัวมากมายมันตั้งคำถามขึ้นมาว่าทำไมเขาเซตโปรแกรมแบบนี้ทำไมตารางอาหารเขาเป็นแบบนี้ทำไมแบบนั้นทำไมแบบนี้คือทำไมเนี่ย มันเข้ามาเยอะมากๆทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ย สิ่งที่เรากำลังเรียนอยู่เนี่ยศึกษาปี3ปี4เนี่ยมันทำให้เราเห็นภาพมากขึ้นแล้วว่าการที่เราไปทำตามคนเหล่านี้เนี่ยมันไม่ใช่สิ่งที่เราควรจะทำเสมอไปแต่เมื่อตอนเริ่มต้นเราไม่ได้รู้อะไรมากมายเราก็เริ่มทำตามดีกว่าไม่ทำอะไรเริ่มทำตามแต่อย่างหนึ่งที่บอกได้เลยนะครับว่า เราเห็นการเปลี่ยนแปลงตอนเริ่มทำตามคนนั้นคนนี้ออนไลน์ เห็นการเปลี่ยนแปลงว่าเมื่อเราทานน้อยลงไขมันมันลดลง นะครับเมื่อเราทานคลีนเรารู้สึกว่าเราไขมันเนี่ยหายไปเลยเรามีแต่กล้ามเนื้อแต่ตัวเราแห้งเช่นกันเพราะเรายังไม่รู้จักวิธีการเสริมสร้างกล้ามเนื้อได้เหมาะสมเรายังไม่ได้รู้จักเรื่องการทานอาหารอย่างเหมาะสมหรือการพักผ่อนที่เพียงพอและที่ดีนะฮะทำให้ ผมทำตามเขาอย่างเดียวแล้วเกิดอะไรรู้ไหมครับเวลาผมทำตามคนในออนไลน์หรือว่าสื่อที่ผมเสพที่มันทำให้ไม่ได้เป็นแหล่งข้อมูลที่เชื่อถือได้ หนึ่งเลยผมไม่กล้าทำอย่างอื่นเลยนะ ผมจะออกกำลังกายตามเขาเพื่อนชวนไปทำอย่างอื่นผมไม่ทำเลยเฮ้ยกูจะออกกำลังกายตามเนี่ย ออก6วัน7วันทำตามหมดทำตามเป๊ะๆเลยพลาดไม่ได้ขาดไม่ได้คือด้วยพื้นฐานเนี่ยเป็นคนมีวินัยอยู่แล้วยิ่งมีอะไรมาให้เราแบบเนี้ยเรายิ่งชอบเรายิ่งทำเราทำตามออกกำลังกายเป๊ะๆแต่ไอ้ออกกำลังกายเนี่ยมันไม่เท่าไหร่นะบางทีเรารู้สึกว่าเขาบอกให้เราเนี่ย cardio ทุกวันวันละ60นาทีผมก็ทำนะเพราะผมไม่มีข้อมูลอื่นๆผมก็ทำ แห้งมากๆไขมันลดโอ้โหแต่ยังกับศพเดินได้เลยเราเพลียเราเหนื่อยเรา ล้าไปหมดเลยเดี๋ยวหงุดหงิดเดี๋ยวอารมณ์ไม่ดีนะครับถึงแม้ไขมันจะลดแต่สิ่งที่ตามมาเริ่มสังเกตไหมเราไปทำตามเขาสิ่งที่มันตามมาเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบ เราเริ่มรู้สึกแล้วเฮ้ยมันจะดีกับเราเหรอแต่ตอนนั้นเราก็อยู่ของเราคนเดียวที่มหาลัยไม่ได้มีสังคมไม่ได้มีอะไรมากมายที่ว่าต้องมาคอยออกสังคมนะครับแต่มากไปกว่าการออกกำลังกายเนี่ยมันคือการทานอาหารซึ่งการอาหารเนี่ยมันทำให้ผมตาสว่างมากขึ้นตาสว่างยังไงผมทานอาหารตามเมนูที่เขาให้มาเลย คุณจะให้ผมกินไข่ดิบผมก็ไข่ดิบคุณจะให้ผมกินข้าวโอ๊ต อุ่นไมโครเวฟกี่วิกี่นาทีผมก็ทำตามนั้นเป๊ะๆกินวนเหมือนเดิมอยู่ประมาณ6เดือน7เดือน ไขมันลดลงไปเหลือประมาณ 6-7% น่ะคิดดูดิอย่างปัจจุบันเนี่ยประมาณ 11% ตอนนั้นทำไปไขมันเหลืออยู่ 6-7% คือผมแห้งมากๆอ่ะเส้นนี่คือทั้งตัวเลยแต่คือผอมมากๆเลยนะผอมแบบผอมลีนเลยแต่เกิดอะไรขึ้นรู้ไหมครับ เมื่อเรายิ่งศึกษามากขึ้น ทำให้ผมเริ่มเห็นข้อมูลมากขึ้นว่าไอ้สิ่งที่เราไปทำตามเขาเนี่ย มัน extreme มากๆ ออกกำลังกายมันหนักมากๆ มันเหนื่อยมากๆ แล้วคิดดูคนที่ไม่ชอบออกกำลังกายต้องไปทำหนักอย่างนั้นมันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย และยิ่งเรื่องการทานอาหารเนี่ยบอกเลยว่า ผมไม่ไปทานอาหารข้างนอกเลย ซื้อมาสัปดาห์หนึ่งซื้อมาไว้เลยไปซูเปอร์มาร์เก็ตไป Costco ซื้อมาเลย เตรียมไว้หมดเลย 7 วันหลังจากวันนี้ ผมไปช้อปปิ้งวันอาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์หมดพอดี ผมจะทานอะไรบ้างเช้ากลางวันเย็น แบบเป๊ะมากๆ meal prep ทุกอย่างเป๊ะคำนวณแคลอรี่เป๊ะมีตาชั่งเป๊ะทุกอย่าง คือเป็นคนที่โคตร perfect มากๆตอนนั้น แบบทำอาหารทุกมื้อ ชั่งน้ำหนักอาหาร ทานแคลอรี่นี่แทบจะ 100%ตามที่เขาแนะนำมา เราก็ทำไปเรื่อยๆประมาณ 6-7 เดือน เราเห็นผลนะเราตอนนั้นผมหนักเหลืออยู่ประมาณสัก 65 กิโล ไขมันประมาณ 6-7% แห้ง lean มากๆ ไม่ค่อยมีแรงนะ เพราะว่ามันผอมแห้งอ่ะ แต่ว่ามันก็ยังมีกล้ามเนื้ออยู่ แล้วก็ ไปเล่นกีฬาก็เหนื่อยง่าย เพราะว่ามันไม่ค่อยมีแรง แล้วบางทีก็หงุดหงิดง่าย เพราะว่า คือออกกำลังกายก็เยอะ ทานอาหารก็น้อย ถึงแม้จะเป็นอาหารมีประโยชน์ มันก็ไม่มีแรง มันทำให้เรารู้สึกว่าพอยิ่งเราไปเรียนเราไปศึกษาเนี่ย เราเห็นภาพมากขึ้นว่าสิ่งที่เขาให้เราทำทั้งหมดตรงนี้เนี่ย มัน เป็นจุดเริ่มต้นของหลายๆคนที่กำลังทำอยู่ตอนนี้ แต่มันเป็นสิ่งที่หลายๆคนไม่สามารถทำได้เป็นระยะเวลานานๆ ทำให้ผมมีคำถามขึ้นมาอันแรกคือ คนที่ผมทำตามคนนี้เขาหุ่นดีมากๆ เป็นต่างชาติ เขาหุ่นดีมากๆเลยนะ ผมทำตามเขา แต่มันไม่ดีสำหรับผม ผมก็คิดได้แล้วว่า เฮ้ย มันไม่ใช่ว่าเราไปทำตามคนหุ่นดี อันที่หนึ่งที่คุณต้องคิดให้ได้ อันที่สองรูปแบบการออกกำลังกายที่เขาให้ผมทำ ผมทำตามเขาหมดนะ แต่ผมต้องตั้งคำถาม แล้วพอเราเรียนมากขึ้นเราได้ข้อมูลมา ผมมาตั้งคำถามว่า ทำไมมันเยอะขนาดนี้ ทำไมผมอยู่ในยิมเนี่ยชั่วโมง2ชั่วโมงทุกวันอ่ะ ตื่นเช้าไปยิมไปยิม คือโอ้โห มันจะบอกว่ามีวินัยดีไหม มันก็ดีนะ แต่ว่ามันเหนื่อยเกินไป มันล้าเกินไป เราก็มีคำถามเข้ามา ทำไมโปรแกรมเขามันแน่นอย่างเงี้ย มันหนักขนาดเนี้ย ทำไมวันนี้เล่นแต่อก 7 8 9 ท่า มันเยอะเกินไป ทำไมอย่างนั้น ทำไมอย่างนี้ และยิ่งมาเรื่องของการทานอาหารเนี่ย ผมก็เห็นว่า เฮ้ย ทำไม อาหารที่เขาให้เราทานเนี่ย มันวนอยู่แบบเนี้ย มันวนอยู่แบบเนี้ย แล้วมันทานแคลอรี่เท่าเนี้ย ทำไมผมลองเรียนแล้วเอาสูตรที่เรียนมาคำนวณเอง เฮ้ย มันมากกว่านี้นะ เราก็เริ่มลังเลแล้ว แต่แน่นอนว่า เราก็ยังจะเชื่อเขาอยู่นะ เพราะเขาหุ่นดี แต่เราก็เชื่ออาจารย์เราเหมือนกัน เพราะว่าอาจารย์ของเราก็มีหลักการมีข้อมูลต่างๆ แต่อาจารย์เราไม่ใช่ว่าคนหุ่นดีไง คือเป็นอาจารย์สอนมหาลัยป.ตรีเนี่ย มันก็จะต่างกับคนที่เป็นแบบ body builder หรือว่าคนที่เราเชื่อและทำตามตอนนั้น ซึ่งผมไม่แปลกใจเลยว่าทำไมการเริ่มต้น ทุกคนพยายามจะหาคนหนึ่งที่เราชอบเชื่อถือที่มีหุ่นดี ไม่ว่าเขาจะอยู่สาย body build สาย crossfit สายอะไรก็ตาม เราก็อยากจะเชื่อและทำตามเขา ผมเคยมีความคิดหนึ่งนะครับว่า ถ้าคุณอยาก หุ่นเหมือนใคร คุณต้อง train แบบคนนั้น เช่นเมื่อก่อนผมอยากหุ่นแบบนักกล้ามแล้วกันเป็น men physique หุ่นดีๆ ไม่ได้พูดถึงเรื่องฟังก์ชันนะ เพราะเมื่อก่อนผมยังไม่ได้นึกว่าเอ้ยจะต้องเล่นกีฬาต้องขยับเร็ว ยังไม่ได้เรียนป.โทก็ยังไม่มีความรู้เรื่องเฮ้ย speed มันสำคัญนะ การที่เราจะกระโดดสูงมันสำคัญนะสิ่งต่างๆเหล่านี้เรายังไม่รู้นะครับเราก็แค่รู้สึกว่าอยากมีหุ่นดี ผมก็เลยทำตามสาย body build แต่เราก็รู้แล้วว่าเฮ้ยสาย body build ที่เราทำตามมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็น high volume training การทานอาหารที่ clean มากๆ การ cardio เยอะมากๆเนี่ยมันไม่เหมาะกับตัวผม ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะ มันไม่เหมาะกับตัวผมนะครับในเรื่องของเวลาเรื่องของความเครียดเรื่องของแรงต่างๆ ที่มันทำมานะครับ แต่ทราบไหมครับว่าที่มากไปกว่าเรื่องการออกกำลังกายที่มันหนักจนเกินไปเนี่ยคือเรื่องการทานอาหารเนี่ยพอผม ทานตามเข้ามานะถึงแม้จะเห็นผลนะ lean มากนะฮะแต่ ไม่มีสังคมเลยนะเพราะเราไม่ออกไปทานข้างนอกเลยทำทานเองตลอดทุกมื้อนะครับ แต่ก็ยังไม่รู้ตัวนะจนกระทั่งเรียนจบปี 4 ก็ยังทำตามเขาแต่มีแบบ flexible มากขึ้นแต่ก็ยังเคร่งอยู่นะพอเรียนจบปี 4 เนี่ยผม ไปกินเลี้ยงที่บ้าน พี่ชายของ น้องชายของคุณปู่ที่อีกเมืองหนึ่ง เป็นเขาเปิดร้านอาหารไทย แล้วด้วยความคิดลองนึกดูง่ายๆนะด้วยความที่ผม diet มาประมาณปีหนึ่งเนี่ยเต็มๆเลยปี 3 ปี 4 เนี่ยเต็มๆเลยนะ กิน clean ไม่กินข้างนอกเลย พอถึงงานเลี้ยง ที่เขาเลี้ยงผมจบรับปริญญาอยู่กับครอบครัวอยู่กันครบเลยโอ้โหอาหารไทยอะไก่ย่างหมูสะเต๊ะไก่สะเต๊ะข้าวผัดผัดไทยทุกอย่างเชื่อไหมครับผมเพิ่งเข้าใจคำว่าตะบะแตกวันนั้น ผมรู้ตัวเลยนะว่าเฮ้ย เหมือนคนต้องการของอะนะครับ เราเห็นอาหารปุ๊บโหกิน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 แล้วผมรู้ตัวเลยนะผมทำไง ผมรู้ตัวเองว่าผมหนักเท่าไหร่ผมกินกินกินภายในเวลา1ชั่วโมงเนี่ยกิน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 ผมเข้าไปชั่งน้ำหนักในห้องน้ำ หนักขึ้นมาเท่าไหร่รู้ไหมครับ5กิโล หนักขึ้นมา5กิโลภายในวันเดียวมื้อเดียวที่ผมทานอาหารจากการตะบะแตกเข้าไป คือถามว่ามันทำให้ผมอ้วนขึ้นไหมจาก5กิโลนั้นมันก็ไม่ใช่ไขมันที่มันสะสมขึ้นมาหรอกแต่ปริมาณจะบอกว่าปริมาณอาหารที่มันเข้ามาในร่างกายเนี่ย มันเยอะมากๆเลยนะคือมันเยอะมากจริงๆแล้วทำให้เรารู้เลยจุดๆนั้นเนี่ย ฉันจะไม่กินคลีน 100% อีกต่อไป เพราะว่าช่วงที่ฉันทำแบบนั้นฉันไม่มีสังคมฉันไม่ออกไปกินข้างนอกฉันทำกินเองทุกมื้อฉันไปข้างนอกถึงแม้จะไปกินข้างนอกฉันเอาตาชั่งไปวางตั้งเอา คีบขนมจีบขึ้นมาลูกนึงวางบนตาชั่งคือมันไม่ใช่อ่ะมันไม่ใช่สิ่งที่มนุษย์ทั่วไปควรจะทำยกเว้นคุณมีเป้าหมายอะไรอันหนึ่งที่เป็นระยะสั้นแล้วมันเป็นหน้าที่ความจำเป็นของคุณแต่ทำให้ผมเห็นเลยนะครับว่าการ ทำอะไรที่มัน extreme จนเกินไปมากจนเกินไปเนี่ยมันไม่ได้ส่งประโยชน์ให้กับตัวเราในระยะยาว อาจจะเห็นผลระยะสั้นเอ้ยโอเคฉันทำได้แล้วแต่มันไม่ยั่งยืนมันกลายเป็นว่าทำได้อยู่พักหนึ่ง แล้วล้มเลิกเด้งกลับขึ้นมาทำไม่ได้แล้วมันก็จะวนอยู่แบบเนี้ย ผมจึงรู้สึกว่า ตอนนี้ผมรู้สึกมีความสมดุลรู้สึก happy มีความสุขกับการออกกำลังกายที่พอดีรู้สึก happy กับการทานอาหารที่ผมทานอะไรก็ได้ 80% ทานอาหารมีประโยชน์อีก 20% ทานอาหารที่ผมอยากทานของพลังงานรวมในแต่ละวันแต่สิ่งหนึ่งที่ผมได้มาจากการ เข้มงวด มีวินัยกับช่วงนั้นเนี่ยก็คือว่า ผมรู้ว่าอาหารแต่ละอย่างเนี่ยแค่มองรู้เลยนะเฮ้ยอันนี้หนักประมาณเท่านี้แล้วถ้าหนักประมาณเท่านี้มันจะมีโปรตีนเท่านี้มันจะมีแคลอรี่เท่านี้มันเป็นประสบการณ์อย่างหนึ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราอย่าไปคิดว่าเฮ้ยเสียดายไม่น่าทำไม่ใช่เราคิดว่ามันสอนเราทำให้เราก็หยิบสิ่งดีๆมันมาเราก็หยิบมาว่าอันเนี้ยสอนให้เราคำนวณอาหารได้ง่ายขึ้นอันนี้ทำให้เรารู้ว่าเป็นสาเหตุที่ว่าทำไมปัจจุบันเนี่ยผมไม่ได้นับแคลอรี่เลยนะผมรู้สึกว่า สิ่งเหล่านี้ที่เคยทำไปเนี่ยมันทำให้ ผมมีประสบการณ์เพียงพอมากพอที่จะคำนวณที่จะกะที่จะคาดเดาอาหารปริมาณที่ทานในแต่ละวันและทำให้เรารู้ตัวเองด้วยนะว่าอะไรคือการออกกำลังกายมากไปอะไรคือการออกกำลังกายน้อยไปอะไรคืออาหารที่ตรงนี้มากไปอะไรที่ทำมากเกินแล้วจะทำให้ผมเกิดการตะบะแตก มันทำให้เรารู้ทำให้เราได้เรียนรู้ไปก็คิดซะว่าเป็นบทเรียนนะครับที่อยากจะฝากไว้ใน episode นี้เนี่ยคือผมได้มาแชร์ประสบการณ์แล้วนะครับแต่ผมไม่ได้ไปถึงขั้นกับเป็นeating disorder นะไม่ถึงกับการที่เป็นกินอาหารแล้วต้องไปอ้วกออกหรืออะไรพวกนี้นะไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะครับเพราะว่าตอนเราเรียนเราก็เห็นนะว่า eating disorder มันมีอะไรบ้างไม่ได้เป็นbulimia หรือว่า eating disorder anorexia พวกนี้ไม่ได้เป็นนะครับแต่เราก็มีความจิตของเราอย่างหนึ่งที่ เป็นด้วยความที่เป็นคนมีวินัยเป็นคนเป๊ะๆตลอดเนี่ยออกกำลังกายก็ต้องเป๊ะตามนี้อาหารก็ต้องเป๊ะตามนี้ไม่มีความ flexible มันทำให้ไม่เกิดความสมดุล ในการดูแลตัวเองเราก็เลยรู้สึกว่า มัน ไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการในการดูแลสุขภาพระยะยาวถึงแม้จะให้ผลดีต่อร่างกายก็ตามถึงแม้จะให้รูปร่างที่ดีก็ตามแต่เราไม่สามารถรักษาน้ำหนัก65ในเปอร์เซ็นต์ไขมันที่อยู่ที่ 6% ไว้ได้นะครับตอนนี้มีความสุขเยอะหนัก70เปอร์เซ็นต์ไขมันอยู่ที่ประมาณ 10-12% ตลอดทั้งปีทานอาหารที่ต้องการทานได้ออกกำลังกายพยายามจะออกในทุกๆวันแต่ว่าไม่ใช่หนักทุกวันนะครับแล้วก็วันไหนพักสัปดาห์ไหนพักก็ไม่เป็นไรก็พักแล้วก็กลับมาออกใหม่คือมันทำให้เราเห็นเลยนะว่าความแตกต่างของความสุดขั้วกับความสมดุลเนี่ยผมยังไงผมก็เลือกความสมดุลนะมันทำให้เราเนี่ยมีความยั่งยืนที่ยืนยาวและมั่นคงมากกว่าครับอันนี้ก็ฝากให้คิดนะครับว่า ใครที่กำลังเริ่มต้นดูแลสุขภาพ อยากให้มองถึงระยะยาวนะครับไม่ว่าจะออกกำลังกายแบบไหนถามตัวเองอีก6เดือน1ปียังทำได้ไหม ทานอาหารแบบไหนอีก6เดือนอีก1ปีคุณยังจะสามารถทำสิ่งเหล่านี้ได้อยู่หรือเปล่านะครับและนี่ก็เป็น EP Podcast EP นี้นะครับที่ผมได้มาแชร์ประสบการณ์นะครับใครมีประสบการณ์อะไรก็สามารถแชร์หรือว่าคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้นะครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใน EP หน้าครับ